สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงชุติมนต์รอบเผือก อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้หนูจะพาทุกคนมาพบกับนิทานเรื่องโปรดที่ได้อ่านมาค่ะ นิทานเรื่องนี้นอกจากให้ความสนุกแล้ว ยังมีข้อคิดดีๆ ที่ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกด้วยนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็คือเรื่อง พ่อค้าเกลือกับลาค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าเกลือคนหนึ่ง ได้นำเกลือใส่เต็มหลังลาเพื่อนำไปขายต่างเมือง ครั้งหนึ่งขณะที่เจ้าลากำลังข้ามลำธารอยู่นั้น ได้เกิดสะดุดล้มลงทำให้เกลือที่บรรทุกมา จมน้ำและละลายหายไปเกือบครึ่ง เมื่อเจ้าลาได้รู้ขึ้น กลับประหลาดใจมาก เพราะเกลือที่บรรทุกมาเบาลงไปมาก เจ้าลารู้อย่างนั้นจึงยิ้มกระหยิ่มใจ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ข้าก็สบายแล้วสิ หลังจากนั้นมันก็ได้แกล้งล้มลงเช่นเคย มีอยู่วันหนึ่งพ่อค้าเกลือได้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าลา วันรุ่งขึ้น เขาจึงนำนุ่นใส่แทนเกลือในกระสอบ เพื่อให้เจ้าลาแบกนำไปขายต่างเมือง เจ้าลาก็ได้แกล้งล้มลงเช่นเดิม แต่เมื่อเจ้าลาลุกขึ้น กลับรู้สึกจุก เพราะว่านุ่นซับน้ำไวจนหนักอึ้ง มันจึงต้องทนแบกไปต่างเมืองจนหลังแอ่น และหลังจากนั้นมันก็ไม่ทำการใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเจ้านายของตนอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมย่อมได้รับผลร้ายจากการกระทำของตน เป็นไงคะนิทานเรื่องนี้สนุกมากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่หนูได้อ่านแล้วเนี่ย หนูเลยอยากจะแบ่งข้อคิดดีๆ และความสนุกนี้ให้กับน้องๆอนุบาลได้ฟัง ซึ่งเป็นการแบ่งปันที่ดีเลยใช่ไหมคะ ว่าแล้ว หนูก็เลยจะพาทุกคนไปชมกันเลยค่ะ ว่าน้องๆอนุบาลจะสนุกกับการฟังนิทานเรื่องนี้ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ
วันนี้พี่มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้น้องๆฟังน้องๆอยากฟังกันไหมเอ่ย โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่มีภาพมาให้น้องๆทายว่าตัวละครในภาพเนี่ยคือตัวอะไร ตัวอะไรนะ เก่งมาก ตัวนี้ล่ะ โอเค นิทานที่พี่จะมาเล่าให้น้องๆฟังก็คือเรื่องพ่อค้าเกลือกับลา น้องๆอยากฟังกันไหม โอเคงั้นต้องเงียบนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพ่อค้าเกลือคนหนึ่ง ได้บรรทุกเกลือใส่หลังลาเพื่อนำไปขายต่างเมือง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าน้องๆทุกคนควรซื่อสัตย์ไม่ควรทำตามเจ้าลาที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
งั้นพี่จะมีคำถามมาให้น้องๆตอบนั่นก็คือ น้องๆควรใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือไม่
ไม่
โอเคเก่งมาก เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้โอเคไหม
โอเค
เพราะฉะนั้นรอบนี้เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆตอบจริงจัง โดยที่ให้น้องๆยกมือขึ้นโอเคไหมถ้าใครอยากตอบ คำถามต่อไปก็คือ น้องๆควรสำนึกผิดเมื่อเราทำผิดเหมือนเจ้าลาในตอนท้ายหรือไม่ยกมือ โอเคพี่พอสควรสำนึกผิดไหม
สำนึกครับ
โอเคดีมากจะได้อะไร
ยางลบครับยางลบ
อ่ะนี่ยางลบ น้องแล้วน้องๆคิดว่าเราควรมีความซื่อสัตย์ไหม เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆ การได้เล่านิทานให้น้องๆฟังนั้น สนุกกว่าที่คิดเยอะเลยใช่ไหมคะ วันนี้หนูดีใจมากที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีให้กับน้องๆฟัง และได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆ วันนี้หนูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ